สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้าสู่ สู่อะไรดี ก็คือเออเพิ่งเพิ่งหัดเล่น ไม่ใช่เพิ่งหัดเล่นสิแบบว่ามือใหม่ในการทำอีอีวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับ น้องมอนจิอ่ะเข้าผิดเมือง น้องมอนจิก็คืออยู่ที่เมือง Oasis Spring นะคะ ซึ่งตอนนี้น้อง มอนจิ ก็กำลังจะไปเป็นเขาเรียกว่าผู้นำแฟชั่นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า นางก็คือเพิ่งจะเรียนต่อมหาลัยไง เออ ก็มาดูกันว่า เส้นทางนี้น้องมอนจิจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อ่านะคะ ก็ เรานะคะก็จะมาเลือก University ให้กับน้องมอนจิกันค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้องมอนจินะคะ มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นผู้นำเทรนด์หรือว่าดีไซเนอร์นะคะ ก็กว่านางจะฝ่าฟันนะ ในการทำทักษะต่างๆ ให้มาถึงตรงนี้ได้ก็ใช้เวลาพอสมควรค่ะ มาค่ะ ก็เบาๆเนาะให้น้องมอนจิเรียนสักวิชาหนึ่งไปก่อนนะคะ เพราะขี้เกียจ อาเจเรียนวิชาหนึ่ง อยู่ที่บ้านดีกว่าเออแต่ว่าก็มีแบบ ที่ University Housing ด้วยนะ แต่ว่าบอไปไง อยู่บ้าน หอทุกคนก็คือเป็นความภูมิใจของเรามาก เนี่ยค่ะ ดูก็คือเราขอทุน ขอทุนทุกอัน งงปะ <laughs> ขอทุนทุกอันก็คือมีเงินอยู่นะ มีเงินอยู่สี่แสนแต่ว่าขอทุนทุกอันงกที่สุด ก็ขอทุนเกี่ยวกับพวกแบบ workspace scholar นะคะ เกี่ยวกับด้านกีฬา เกี่ยวกับ scholarship แบบเนี้ย เป็นขอทุนอย่างเงี้ย ก็เรียนฟรีอะค่ะน้องๆ ก็ไม่ต้องเสียเงินค่ะ อ่าได้เงินเพิ่มมาด้วย เพิ่มมาจากอะไร โอ้ยเราจะมาแนะนำตัวก่อนนะคะ เป็นชุดก่อนนะคะลูกสาว ทุกคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะทำไมเมื่อกี้นะคะ เรียกว่ามอนจินะคะ <laughs> อ่ะชื่อจริงๆนะ มอนจิก็คือชื่อในวงการ แต่ว่าชื่อจริงๆแล้วก็คือชื่อน้องแม่เนี่ย มินี่มานี่นะคะ อ่า ทุกคนต้องหยุดนะ นี่คือน้อง แบนเลยมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นดีไซเนอร์แล้วก็ผู้นำเทรนด์นะ ตอนนี้ก็กำลังขยันโพสต์อัพโหลด อ่า ซิม ซิม ซิมแกรมใช่ปะซิมสตาแกรม เออ อยู่นะคะ ด้วยความที่ว่าน่าอยากเป็นคนดังไง เออ มาดูกันนะคะว่าในคลาสของมหาลัยเนี่ยเราเรียนอะไรบ้าง ก็ด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กทุนอะ เราก็ต้องเข้าทีมฟุตบอลนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของการเรียนนะคะ ด้วยความที่ว่าเราลง อ่ะวิชาเดียวก็เรียน Intern Painting the Artist อ่า ก็จะมีงาน Give a Present นะคะ แล้วก็ทำการบ้าน โอเค มาค่ะทุกคน ให้กำลังใจกับน้องเมนเน่หน่อยนะคะ ขอให้น้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การเรียนค่ะ อ้าว ทำไมบ้านไฟดับคะ เกิดอะไรขึ้น ก็ขอเมานะว่าก็คือนางมินนี่เนี่ย ก็คือ love ในการ exercise มาก ก็คืออ้างตื่นนอนก็ไปออกกำลังกาย จะทำอะไรก็อยากออกกำลังกายนะคะ ก็หุ่นดีอยู่แล้ว ไม่เข้าใจนางเหมือนกัน อ่ะ บ้านมันเกิดอะไรขึ้น ฉันลืมจ่ายค่าไฟหรอ อ๋อ ไม่ลืม ด้วยความที่ว่าคนเล่นก็คืออองอยู่แล้ว
Yeah. Huh.
หุ่นดีค่ะ ลูกสาว อ่ะ ทำการบ้านที่ไหนเอ่ย นางก็จะวิ่งมาไป ทำไมบ้านรกจัง <laughs> อ๋อ จำได้ละ ที่บ้านรกก็คือเพิ่งจัดงานวันเกิดให้ลูกหลานแล้วนะคะ ของ ของเพื่อนรักนะคะ จำชื่อเพื่อนรักไม่ได้นะคะ เพราะว่าเล่นเยอะเกิน <laughs> อ่ะ งานวันเกิดใคร ดิฉันก็ลืมนะคะ แต่ว่าน้องมินนี่เป็นคนใจดีไง เออ ให้ยืมบ้านจัดวันเกิด งงปะ บ้านมันก็หลังใหญ่ แต่ว่ามินนี่ใจดี ด้วยความที่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ วันหนึ่งเราจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไง เออ เราเรียกเลยแล้วกัน
Hmm.
รีบทำเราจะได้เป็นรีบซ้อมฟุตบอล
Mm-hmm. Mm.
อืม
Mm-hmm.
นี่เรียนมาไม่ค่อย ยากเลยค่ะมาม่า
Ah, yeah.
ย่าย่าเออ
Huh. Mm.
ฮ่า จะแล้วค่ะป๊าป๊า มีอะไรให้หนูซ้อมอีกไหมคะ
Oh, oh.
อ๋อโหเหมือนจะลืมไปอย่างไปนะคะ ค่ะ ซ้อมบอลค่ะ ไปซ้อมบอลกันค่ะลูกหลาว ไม่งั้นเนี่ย จะโดนมหาลัยไล่ออกนะคะ เออ เพราะว่าแบบที่แบบเล่นซิมมาใช่ไหมคะทุกคน ก็คือพอเราแบบไม่ค่อยเข้าชมรมฟุตบอลใช่ปะ หรือแบบอะไรนิดหน่อยที่มันแบบไม่โอเคอย่างเงี้ย ก็คือโดนมหาลัยไล่ออก ก็คือชีวิตจริงก็คือ <laughs> ชีวิตจริงคือเรียนมหาลัยแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เอ๊ะ สงสารน้องซิมเนาะ ที่แบบว่าฝ่าฟันมาจนถึงขนาดนี้ แต่สุดท้ายก็โดนไล่ออกนะคะ ห่วงใย เสร็จยังเอ่ย อีกห้าสิบป้ามันมีมีเน่ก็จะชอบสเต็ปเตะบอลให้ก็คือใช้ด้วยนะคะเยอะยะไปยะปะไปยะแยะยึยักเยอะไอ้ถ้ายากมากงง ก็คือถ้าเตะได้ขนาดนี้นะ ไปบอลโลกเถอะ ไม่ต้องมาเป็นนักกีฬามหาลัยหรอก อืม เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ เพราะว่า มินนี่ของฉันหิวข้าวแล้ว มาดูค่ะว่าจากเศษซากงานวันเกิดที่เหลือเขาทำอะไรให้พวกเราไว้อ่ามา eat cake กันดีกว่า ก็จะไม่ค่อยเห็นมินนี่เท่าไหร่นะ เพราะว่าลืมกด อร่อยมาก เค้กที่ทำเองในในบ้านของตัวเอง
Oh.
ไม่มีใครล้างถ้วยให้ค่ะ
Huh.
อ๋อ โอ้โหเสียงหัวเราะมินนี่ ก็คือแบบว่าถ้าอยากให้เราพากย์เสียงมินนี่
Hmm.
ก็ทำได้ เดี๋ยวเราจะพยายามพากย์เพราะว่าเราลืม ว่าเราจะทำอะไร ในหัวก็คือยุ่งไปหมด ดูทุกคนดูหุ่นมินนี่ ไม่แปลกหรอกเพราะว่านางออกกีฬาบ่อยนางออกกีฬานางออกกำลังกาย สงสัยมินนี่นะ มีแม่แม่อองเนี่ย
Um.
อ่า มินนี่สวยปะคะเฮ้ยกินน้ำแล้วก็รู้สึกสดชื่น ไปแซ่ละบัดนี้ อ้าวนะคะดูการหมุนของดิฉันนะคะ ก็ยังเดือดดาอยู่นะ มินนี่ ปวดฉี่ปะ เอ้ยต้นไม้บัง ไปฉี่ปะแก ถ้าเดินไม่ไหวแล้ว ก็คือด้วยความที่ว่า บ้านรกมากมินนี่ก็เลยคิดว่า น่าจะแบบ น่าจะอะไรทำอะไร อ๋อ เรียกใช้บริการ เมเบอร์นะคะหนึ่งวัน เพราะว่าไม่ไหวขี้เกียจทำแค่นั้นแหละ อ่ะ อุ้ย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  วันนี้มินนี่ลืมอัปโหลด Sims Instagram อ่ะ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 
Unyab.
อ่ะ
Kapuna.
นี่มาจากที่ไหนนะคะ เพราะว่าบ้านรกมาก
Halabriv.
งงเลย อ่ะถ่ายรูปในห้องน้ำจากแม่หนัง สวยค่ะ อัปโหลด วันนี้รู้สึก ดีจังเลยค่ะ มินนี่ได้ออกกำลังกาย
Huh?
ได้จีกับได้ทำการบ้านที่สำคัญ ได้วาดรูปค่ะ ไปทั่วทุกคน
Oh.
อ่า เรามาดูนะคะว่า mission มินนี่ยังไม่ทำอะไรบ้าง โอ้ยเหลือกิฟต์ ไอ prison station นี่เอง เนี่ย แล้วก็ชอบเล่นเกมมาก ก็คือแบบจะทำยังไงให้น้องมินนี่เลิกเล่นเกมค่ะทุกคน การบ้านที่ไม่ทำเลยน้องมินนี่
Ah.
เธอจะมาเล่นเกมแบบนี้ไม่จ้านะ คุณแม่ดุมากๆเลย เอ้ยคุณแม่มินนี่ขอโทษนะคะเดี๋ยวมินนี่จะไปทำแล้ว ไปค่ะมินนี่ไปทำงานค่ะโลก นี่ก็เราจะให้มินนี่นะคะทำ Pizza Station นะคะ เกี่ยวกับวิชา Arctic Arctic วางไว้หน้าบ้านเลย มาเรามา Capture
Huh.
Dancer
Kabala.
อ้าว อ้าว ประตูได้ไงงง คนเล่นก็งงนะคะ
Vinda.
มันมืดไปไหมลูก จุดไฟก่อนไหม
Huh.
ได้แค่นี้หรอไฟจะเชีย
Huh.
เดี๋ยวมันก็สว่างนะถ้ามันกับความมืดไปเราเป็นหวานใจเชียร์มนุษย์แข็งแข็งนะคะทุกคน
Cho Baba.
หารีบทำไป ปาดลูกหลาวทำงานจนเช้าน่าสงสารจังเลยนะคะอีกห้าชั่วโมงก็ไปเรียนแล้ว
Kuwasa.
ฉันก็เห็นบาปลูกสาวฉันแท้สูอีกสี่ชั่วโมงเอาเจ้าเห็ดก่อนเจ้าเห็ดก่อน
Dinva. Lure.
เอาไปหาลาพานอนซะลูกสาวเดี๋ยวจะไม่สวยตอนไปงานนะเอ้ยตอนไปเรียนนะไปงานอะไรก่อนพูดไปทั่วนะทุกคนหลับแล้วอีกสามชั่วโมงก็คือทันไหมเอ่ยสองชั่วโมงลุกเถอะไปค่ะอาบน้ำอย่างรวดเร็ว
Mm.
ไปค่ะมายืนซอเต็มมาได้แกได้ยังไงใครจะมาเนี่ย My date with แล้วแต่เจ้าเลยขอให้เจ้าโชคดีเมื่อกี้อ่านไม่ออกยอมรับ
<laughs>
ฮะฮะฮะ
Ready.
ไปทานอาหารของว่างดีป่ะคะโอ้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 ทานไหมเอ่ยมินิไม่หยุด stop ไปกินข้าวโอซิโลกินข้าวโอแล้วสุขภาพจะแข็งแรงนะคะดูเดินไปไม่ได้หรอคะมินนี่มันตอแหลไงเดินไปได้โอ๊ยพูดตอแหลไม่ได้มินนี่มินนี่มันแอบแบลไงขอโทษนะทุกคนขอโทษที่ติดสิบแปดบวกนะคะสิบแปดบวกหรือเปล่าเขาว่าเชื่อไหมนะแต่ว่าไม่ออกนะมันเป็น inner ทำไมสวยจังงงโอ๊ยอีกสามนาทีจะไปเรียนแล้วค่ะเรียนแต่เกมเนี่ยเฮ้ยมินนี่ค่ะได้เวลาไปเรียนแล้วนะลูกใช่คุณแม่เราจะเรียนตอนเย็นนะคะมินนี่ไปเรียนต่อนะคะ See you again ก็เรานะคะไปรู้มาเนาะว่าถ้าจะทำให้ซิมเองเนี่ยได้เกรด A plus นะคะต้องทำจังไหนนะก็คือเราจะต้องให้ซิมเราเนี่ย actively listen อ่าในคลาสนะคะจะทำให้อ่าซิมเราเองเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนนั่นเองค่ะพูดย้ำทำไมโฮยโฮยอีกเก้าชั่วโมงก็จะได้ไปเจบอลแล้วแต่ว่ายังทำ mission make to friend with team ไม่ได้เลยเขาต้องให้ทำอะไร click on a tree at team and perform friendly or fun social increase relationship ถามว่าแปลได้ไหมไม่แต่อ่านออกอุ๊ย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 สาวใส่มาแล้วสาวใส่คนนี้ชื่อคุณนายอะไรคุณนายอะไร Don't laugh Don't laugh ไม่อ่านยากเกินตั้งชื่อให้ดีกว่า
Ooh. Ah.
สาวชายคนนี้ชื่อว่า สาวพร สาวพรหายทำไมทำหน้าเบื่อจังเลยอะค่ะ มินี่จ้างมาเก็บบ้านนะ ไม่ได้จ้าง ไม่ได้จ้างมาทำอะไร
Oh, Neeb.
เหม็นเหรอ
Ugh.
เธอว่าบ้านฉันน่าเกลียดเหรอสะพอน น่าเบื่อโลกมากสงสารนางเนาะชีวิตน่าจะดูเศร้า ขอโทษที่ทำให้บ้านรกนะ ทำสิสะพร อย่าให้มินนี่ต้องได้กลับมา ขอว่าสะพรนะคะ อ้าวสะพรไม่เก็บ เธอจ้างสะพรมาทำไม มินนี่ เธอมาจัดการสาวพรได้แล้วอ๋อย เนี่ย พอมินนี่มาสาวพรก็ค่อยเริ่มทำงานเหรอ เดี๋ยวไปทักทายกันดีกว่า อุตส่าห์เขามาทำงานละ เฮ้ย สวัสดีค่ะสะพร
Teroyo
ก็บ้านก็จะรกหน่อยอะค่ะ
Bush.
แต่ว่าก็ ฝากคุณเก็บบ้านหน่อยนะคะ
Ah, so so.
พอดีว่าจัดงานวันเกิดอะค่ะ
Menzu.
Brapnut, Momp, Larkin,
ตอนนี้เรื่องหนักและทำให้ไม่ได้เก็บบ้านนะ
Brent. Uh,
Wavu,
uh,
อ้าว
Ruskan Lumpima,
จริงเหรอคะคุณ
Muchi Pichi?
ทำไมคุณเป็นคนโสโครกขนาดนี้
Golarga Finosa.
นะ วันหลังรู้จักเก็บบ้านด้วยนะ
Squas Plinze. Jessene Lanaga.
เพราะว่าสาว พร
Girabu Bush.
บ่อยากเหตุค่ะ
Uchima Golarga Slonkim,
คุณสาวต้องเข้าใจนะคะว่าดิฉันอ่านหนังสือหนัก
Vina Kapoi, Washa Zabris, Baribi Damse,
สาวพรรีบทำงานได้แล้วนะคะ
Fasanoi Valpim,
ไม่งั้นเนี่ย
uh, Monty.
มินนี่จะไล่สาวพรออก
Waga Fruch.
<laughs>
Warba Quest.
ไม่คุยด้วยแล้วค่ะ
Brisham.
มินนี่จะไป Star Forward อ่า
Wafata. Frita?
แต่สาวพรนะคะ ก็ยังไม่ทำความสะอาดบ้าน มินนี่ก็ no สน no care ค่ะ เอาการบ้านไปนั่งทำที่หน้าบ้านได้เลย โอ้แต่ว่า โอ้โอ้ โอ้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 แต่ว่าเราชอบบ้านหลังนี้มากนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้ว่า
Bomzoy Felinas. <laughs>
เราไปเอาบ้านจากใคร เดี๋ยวจะมาบอกอีกที ทุกคนดูความออร่า ของน้องลินเลยสิ ขาวในขนาดนี้ สวยมาก ดูจมูกก็เป็นสัน ปากก็สวย ถึงสวยยังสวยเลย ไปดูสาวพรกันดีกว่า อ่ะสาวพรไหน สาวพร อ๋อสาวพรทำความสะอาดอยู่นี่ค่ะ มินนี่รีบทำการบ้านนะลูก
Mm.
โอ๊ยนะโอ๊ยเหลือเวลาอีกหกชั่วโมงอะค่ะโอ๊ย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 นะคะ มีนี่แหละฉันจำชื่อได้แล้วนะคะ อ่า คุณโมจินะคะ ซึ่งมาจัดงานวันเกิดที่บ้านดิฉันค่ะ บ้านเขาก็ออกจะใหญ่โตนะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเยี่ยมบ้านนะ เอ้า เอาฉัน ฉัน
Mm.
ขอโทษนะโมจิ ช่วงนี้ไม่ว่างทำการบ้านอยู่ กดไม่ทัน
Mm. Mm.
เฮ้ย ทำไมการบ้านมันยากจังเลยเนี่ย
Mm.
ไม่ได้แบบ มองก็ตอบได้แล้วอะ อ่ะ สปอนเซอร์กับบานละติ ไหนดูซิว่าเขาทำความสะอาดเรียบร้อยไหม
Mm.
โอเคใช้ได้
Quafika Pardue.
โอ้
Oh.
โอ้
Hmm.
อืม การบ้านซิม เวลาซิมทำการบ้านก็น่าจะมีแบบเสียงแบบนี้เนาะใช่ป่ะแบบอ้าว yeah เหมือนไม่เข้าใจเลยจริงก็คือไม่เข้าใจนะคะ เพราะว่า
Mm.
เพราะว่าอะไรไม่รู้ เพราะพูดไปเรื่อย เสร็จแล้วเนี่ย ปัญหาส่วนใหญ่ของซิมก็คือชอบวางหนังสือการบ้านไว้ทั่วบ้าน หาว่าเจอผัดนี้ สุดท้ายก็คือถูกไล่ออก ฉันหงุด ฉันหงุดแฮง อ่ะ เก็บแล้ว เก็บแล้วทีนี้ทำยังไงต่อ เฮ้ย ทำอันนี้อ่ะ presentation presentation โอ้ย สอนเรา <laughs> ทำ presentation นะ มินนี่มามาซอดเราแล้วลูก โอ้ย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 
Bethate Shamagra.
เธอจะไปใส่ เธอจะไปฟ้อนน้ำเขาบ่ได้เด้เธอจะมาเหตุงานมินนี่
Grinoy Boyka. Shagbini.
อ๋อเหรอคะ
Woonfit Shama.
เอาไปจากหน้าบ้านคอยดิใช่เฮ้ย เอาไปจากบ้านคอย
Wixinia.
เดี๋ยวก็คือเกิดการบักมัน
Zerkini Swarspa. Palifa Pipid. Oh, Shirsha Habari.
แรงมาก ไม่เคยใจดีกับเราหรอก
Mimlet? Kiarba Zarde.
เก็บข้าวซ่อง มาทำที่หน้าบ้าน อ่ะทำที่หน้าบ้าน มาแค่เจอต่อนะคะ โอ้ย มินนี่เมื่อกี้แบบวุ่นวายมากเลยค่ะมามา
Baba.
ลืมว่าใครมา อ่ะ ชื่ออะไรเนี่ย ไหนดูหน้าซิว่าหล่อไหม
Uh-huh.
เอาประตูบ้านพัง เอ้ย ประตูบ้านบัง ประตูบ้านพังหมดสัตว์โอ้ย น้องชายนะคะ น้องชายของมามา เอ้ย ของมินนี่
Oh, Dufka.
จะพูดรู้เรื่อง
Nayaka.
น้องชายของมินนี่นะคะ ชื่อว่าน้องเอเรน เอเรนมาหามินนี่หรอ แต่เอเรนไม่พูดนะ แต่จะให้มินนี่ทักเอเรนละกัน เอเรน วันนี้เธอ เป็นยังไงบ้าง
Webasuk.
สาวพอมีทำอะไร
Klima. Huh.
คุณผอโทรมา มินี่เอาไปกว่า Hey Minnie I've been thinking about getting to know Jelly a lot better as a friend. Do you think the two of us should hang out? ไปดีบ่หรือว่าแล้วแต่เจ้าหรือว่าบ่ต้องไป ไปแน่คิดว่าป๊าป๊าควรจะได้ไป hang out กับเพื่อนๆเพราะว่าป๊าป๊าคนนี้เลี้ยงลูกมาทั้งหมดหกคนไปไป hang out เลยจ้ะทุกคนคงตกใจว่าเอ๊ะป๊าป๊าของมินี่มีลูกหกคนใช่ค่ะเผลอๆแปดด้วยซ้ำเพราะว่าลืมนะคะว่ามีกี่คนแต่คุณภาพก็ยังพออยู่เลยอะมินี่เหนื่อยจังเลยอะค่ะมินี่ควรจะเอา feedback กับสาวพรดีไหมเฮ้ยเราจะเอา feedback กับเอรินเอรินที่เพิ่งเป็นมีนักเรียนมปลายแล้วเรามาเลย first on organize พูดมั่ว
มึงอย่าหัดภาษาอังกฤษเถอะ
เอริน
มึงไปใช้มอดภาษาไทยไป
Maybe.
เอรินสบายหรือเปล่าเอาแต่รู้สึกเมื่อบานแล้วแบบนี้ฉันขอโทษที่ฉันมาช้าแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้นะคะเอรินเขาแบบเป็นหนุ่มมปลายไงเออเขาก็จะมีเครียดๆกลุ้มใจหน่อยก็ต้องมาหาพี่สาวคนสวยเดี๋ยวก็จะปล่อยให้มินนี่ทำงานไปนะคะมาดูเวลาว่าอีกสองชั่วโมงเราจะได้พาน้องมินนี่ไปตีบอลแล้ว
Kuwasa.
อ่ะงานมันยังพัวอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่ว่ามินนี่จะไปอนามัยอุ้ย normal แล้วอีกสามสิบเอ็ดวินาทีเรานะคะกลับไปทำภาพเขียนก็คือเราอะอยากมีทักษะหลายด้านไงแล้วก็เลยให้มินนี่แบบทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยแต่แบบด้วยความที่นางไม่ชอบอะเนาะนางแบบชอบแบบมาทาง stylish ในการที่จะแบบเป็นผู้นำแฟชั่นอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบว่าเออการวาดภาพก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อุ๊ยจะไปแข่งกีฬาแล้วแต่ว่ามาดูการแต่งตัวดีกว่าเราจะมาเปลี่ยนลุคให้มินนี่แบบเป็นสาวแบบราชินีกุลโอ้เพราะว่าด้วยความที่เราจะเป็นเซเลบริตี้ไงอินฟลูเอนเซอร์มันต้องมีความแบบอันนั้นนิดนึงนะทุกคน
Shlurf Vagila.
ทุกคนดูหน้าน้องใกล้ๆนะคะ สวยไหมสวย มินนี่สวยมาก
ไหวค้างแล้ว คอมดิฉันค้างค่ะ มา เราก็จะมาเปลี่ยนชุดให้มินนี่ แต่ชุดนี้ก็สวยแล้วนะ หรือว่าจะเป็นชุดนี้ หรือว่าจะเป็นชุดนี้ เออ ชุดนี้ปัง มินนี่สวยมาก เอาสีไหนดีคะ อุ้ยไปเรียนน้องก็ต้องแบบสีเบาๆปะ อะไรคือสีเบาๆ สีดำนี่แหละ เบาสุด สวยนะ เฮ้ย มันจะซ้ำกับชุดนี้ปะ เออ ถามใครถามตัวเองนี่แหละ เฮ้ย แต่ก็แต่งตัวแบบนี้ก็น่ารักนะ นั่นเป็นนี่อะไรจ้าจ้าของนี้ โอ้นี่ไงไปปาร์ตี้แต่งชุดเหมือนจะไปเที่ยว เนี่ย ปังเปลี่ยนเปลี่ยนรองเท้าก่อน เนี่ย เนี่ย คือสีดำ สวยป่ะทุกคน สวยนะดูสิ เอ้ย น่ารัก ดู โอ้ หันข้างก็สวย หันหลังก็สวย หมุนตัวยังสวย มินนี่นะ เอ้ย ลืมลืมพูดเกี่ยวกับ อ่า ลักษณะนิสัยของมินนี่นะคะ ก็คือเป็นเพื่อนกับซิมทั่วโลก เพราะว่าด้วยความที่ว่าอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไง ก็ต้องแบบคบเพื่อนเยอะๆ แล้วก็เป็นคนที่เข้ากับสังคมง่าย อ่า ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่แต่ในบ้าน แล้วก็เป็นอัจฉริยะ เพราะว่าเนาะ ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบสายอย่างเราเนี่ย ก็ต้องแบบเป็นคนที่แบบมีกลิ่นนิดนึง เออ แล้วก็เป็นคนที่กระสับกระเฉง <laughs> กระฉับกระเฉง มันซ่อนลายอยู่นะมินนี่มาขอโทษ กระฉับกระเฉงนะคะ แบบก็เลยทำให้นางแบบชอบ active อย่างเงี้ย แต่ดูสิความสวยของลูกหลานของมาม่า คิ้วคือตั้งไม่ไหว ปากชมพู ตาเฉี่ยว ผมแบบ volume สะบัดเหรอ ดูหุ่น ไม่อยากจะโม้ดูตูด คือมันสมส่วนหมดน่ะ เออ คืองง งงว่าสวย เออ แต่ว่าข้อเสียก็คือด้วยความที่ว่าเป็นเป็นแบบบุคคลที่ชอบออกกำลังกายใช่ปะ ก็จะมีกล้ามนิดนึงนะ ถ้าแบบว่าใครแบบไม่ชอบให้น้องซิมเนี่ยมีกล้ามอะไรแบบเนี้ย ก็แบบไม่ต้องให้ซิมเนี่ยเป็นสายแบบออกกำลังกายก็ได้ อืม เพราะว่ามันจะทำให้ซิมเราเนี่ยมีกล้าม แต่มันก็สวยนะ แบบมันดูแบบหุ่นเลนๆอะ ใช่ปะ ใช่ค่ะ เราไป เราไปแข่งบอลกันดีกว่า เนี่ย มินนี่ขอไปเชียวนะคะ ไม่งั้น มินนี่เนี่ย ก็คงจะแบบไปงานพบปะไม่ทัน อ้าว ไม่ทันได้เชียร์ มินนี่ มินนี่ไม่ทันได้ฉี่เหรอ มินนี่พารา เฮ้ยต้องต้องให้มินนี่เนี่ยเขาแบบ relax on beach เฮ้ย beach หรือ beach มันไม่รู้อ่านไม่ออกนะทุกคน ทุกคนอย่ามาบูบี้เรานะ เจแกเป็นใคร เอา คือบ่เห็นเจ เอา เอา เอาบานออกก็ได้ เจแกเป็นใคร อ้าว เจหายแล้ว ก็คือกว่าจะมาหาเจได้ก็คือหมุนบ้าน ร้อยแปดสิบองศา นะคะ ก็รอน้องมินนี่ออกกำลังกาย อุ้ยอุ้ย มินนี่มีความสุขมินนี่กลับมาแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิป คลิป คลิปอะไรเอ่ย ถ้าใครชอบแบบว่าคลิปนั่นแหละ คลิปแบบว่าเอ้ยในการเล่นซิมนะ หรือว่าจะแบบ เอ้ยเทคนิคในการเล่นซิม การโหลดมอด การโหลดบ้านอะไรเงี้ยก็สามารถบอกมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้อ่ะถูกแล้วสำหรับวันนี้น้องมินนี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันในคลิปหน้ามาดูว่านางเองเนี่ยจะ give a presentation ผ่านหรือเปล่า หรือว่านางจะโดนมหาลัยไล่ออกค่ะหรือไม่ใช่เดียวก็อย่าไล่ออกเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ